ข้อ เจ็ด ก็ยังธรรมดานะครับ ข้อ เจ็ด เป็น สอง ฟังก์ชันคูณกันตัวหนึ่งเป็น x กำลังสอง อีกตัวหนึ่งเป็น log x ก็ใช้กฎผลคูณธรรมดานะครับ ก็จะเป็นยังจำได้ไหมเอ่ย หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า หน้าคือ x กำลังสองนะฮะ diff หลังติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคิดนะครับ เป็น diff log x บวกหลังคือ log x เฉยๆ ไม่ diff นะครับ แล้วก็คูณกับ diff หน้า ก็คืออนุพันธ์ของ x กำลังสอง อันนี้คือใส่สูตรอนุพันธ์เฉยๆ ใส่สูตรอนุพันธ์ของผลคูณ ผลคูณระหว่างฟังก์ชันครับ ถัดมาบรรทัดถัดมาก็คือแก้ตัวที่ยังติดอนุพันธ์อยู่ซึ่งมี สอง ตัวนะครับ ซึ่งตรงสูตรเป๊ะๆ ไม่ได้ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น x กำลังสองดึงลงมา diff log x ได้ หนึ่ง ส่วน x นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะตัดกัน แล้วก็ log x คูณกับ สอง เอ็กซ์ นะฮะ จะเห็นว่าผมใส่วงเล็บไว้ทั้งสองอันจริงๆไม่ได้จำเป็นต้องระแวงขนาดนั้น แต่ว่าเพื่อแยกให้เห็นว่ามันเป็นสองก้อนคูณกันนะครับ เพราะว่าบางทีเขียนถ้าติดถ้าเขียนติดกันเนี่ยมันจะกลายเป็น diff ไม่ใช่ diff x log x สอง x แบบนี้ซึ่งบางทีอ่านแล้วจะงงว่าแปลว่าอะไรนะฮะก็แยกเป็นสองก้อนให้ชัดเจน หรือใครจะเขียน สอง เอ็กซ์ ไว้ข้างหน้า log x เลยก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มีอะไรตัดกันได้ก็ตัดซะนะครับ ก็อันตัวนี้ก็จะเหลือ x ตัวเดียว แล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ log x เนี่ยนะครับ บรรทัดที่สองที่เราทำมานี้คือหาอนุพันธ์ของของ log x กับ x กำลังสองนะครับ ลงมาตรงๆ บรรทัดสุดท้ายคือจัดรูป ผมลายมือเละขึ้นเรื่อยๆนะไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอ่ะข้อ เจ็ด สั้นมากขอต่อข้อ แปด นะครับ ข้อ แปด เริ่มเป็นฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกนะครับ sin h หรือ hyperbolic sin นะครับหรือ sin hyperbolic แล้วแต่ใครจะเรียก ก็เริ่มเอามาซ้อนกับชาวบ้านเขานะครับ เริ่มเอามาซ้อนกับ x กำลังสอง สูตรของ hyperbolic sin นะครับ เหมือนของเหมือนของ sin แต่ถ้าเป็นของ cos เนี่ย diff hyperbolic cos จะไม่ติดเครื่องหมายลบนะครับ ก็คือถ้าเป็นฟังก์ชัน hyperbolic diff sin ได้ cos diff cos ได้ sin ดังนั้นระวังสับสนกับตรีโกณนะครับ ข้อนี้เราหาอนุพันธ์ของ hyperbolic sin ก็จะได้ cos ที่เติม h <laughs> บางคนจะอ่านว่า cosh ก็ได้นะครับ แต่มันคือมันเป็นตัวเดียวที่อ่านออกเสียงได้ ตัวอื่นเวลาเพิ่ม h เข้ามาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาหมดเลยนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยพยายามเลี่ยงที่จะไม่ไม่ไม่ออกเสียงมันไปเรียก hyperbolic ให้ชัดเจน ทั้งทั้งหมดทั้งหกตัวดีกว่า นะครับ อ่ะ ก็ หาอนุพันธ์ของเปลือกโดยที่ไส้ในเหมือนเดิมเราใช้กฎลูกโซ่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็คูณกับอนุพันธ์ของไส้ใน ก็จะเป็น อนุพันธ์ของ x กำลังสองแบบนี้ ก็ใช้กฎลูกโซ่ หาอนุพันธ์ ของ hyperbolic sin ได้ hyperbolic cos ถัดมา อะไรไม่เปลี่ยนแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ x กำลังสอง อนุพันธ์ของก้อนนี้คือ สอง เอ็กซ์ นะเราก็เอาเพื่อความสวยงามก็เอา สอง เอ็กซ์ ไปไว้ข้างหน้า ได้ สอง เอ็กซ์ hyperbolic cos x กำลังสอง แบบนี้นะครับ บรรทัดนี้คืออนุพันธ์ ของ x กำลังสองแล้วก็จัดรูปไม่ได้จัดรูปอะไรมากมายแค่เอาตัวคูณมาไว้ข้างหน้าเท่านั้นเอง นะครับ ก็ จะเห็นว่าไม่แทบไม่ยังไม่มีความซับซ้อนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ตรงไปตรงมามาก